ผัดกะเพราเนื้อครับ มื้อนี้หอมๆ พี่น้อง ผงนัวไม่ต้องใส่นะครับ นี่เลย รวนก่อน อย่าใส่น้ำมันหลายเด้อครับ ผัดเป็นเนื้อ อยากให้ซอยบางๆ นะครับ ลงมารวนในน้ำมันน้อยๆ ให้เขาคายกลิ่น เขาก็มีกลิ่นสาบของเขานะครับ พอเขาเริ่มมีสีเปลี่ยนเป็นสีขาว เขาก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้นะครับ ก็จะเป็นกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ อาจจะใส่เป็นพริกแห้งก็ได้ครับ แต่มื้อนี้ก็จะใส่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับเนาะ ที่เราปลูกเอง จะใส่ลงไปนะครับ เครื่องที่เราตำไว้ มันจะเป็นพริกกะเหรี่ยงกับกระเทียม ถ้าเราหั่นบางๆ เนื้อเขาก็จะมีความสุกเต็มที่นะครับ อาจสิบ่ให้สุกแฮงนะครับ จะให้เนื้อแข็ง แล้วก็ใส่เครื่องปรุงครับ เป็นน้ำซอสของเรานะครับ ปรุงมาแล้วครับ สูตรพิเศษของจีนแดงนะครับ ได้ จากนั้นก็เป๊ะลงไปเลยนะครับ ใบกะเพราแช่น้ำไว้ ก็อยากให้ใส่ไฟแฮงนะครับเด้อ ขั้นตอนนี้ คั่วให้แค่ใบกะเพราเขาสลดสลดนะครับ ก็จะได้คายกลิ่นหอมออกมานะครับ 2 นาทีครับ กะเพราเนื้อ